ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะ พามาตามปู่ดำคำหมื่นนะคะ เข้าความฝันของคุณพ่อนะคะ หรือว่าแฟนของคุณแม่นั่นเองนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อฝันได้เก้าหนึ่งสองนะคะ มาตัวกลับ นะคะท่านผู้ชมหกหนึ่งสองนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมหกหนึ่งสองนะคะ คุณพ่อนี่ฝันแม่นเหมือนกันนะคะเก้าหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง ถ้าตัดก็น่าจะได้นะคะท่านผู้ชมหกหนึ่งหกสองนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชม หลักฐานเก่าของคุณแม่นะคะ คุณพ่อก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆเลย ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางจากปู่ดำคำหมื่นกันเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับแม่
เออสวัสดี
อืมงวดก่อนนี้ถูกเยอะไหมครับแม่
โอ้ยมันบ่มักเนาะหนู
อืมครับ
ไปสิเป็นบ้าไปซื้อศูนย์ศูนย์ล่ะ
<chuckles> ครับแม่โอ้คุณ
นี่จะที่บ้านล่ะลอกเลข
ครับแม่โอ้ปู่ดำศูนย์คักเนาะแม่เนาะงวดก่อนนี่ครับ
โอ้ยศูนย์กับแม่ว่าศูนย์ครับแม่ก็บ่กล้าบอกศูนย์ศูนย์เพราะว่าคนอยู่ในรถโดยสารก็ไม่จังสงตายหรือว่าตายเป็นล้างๆเนี่ยก็ว่าเอ้า มันสิมีศูนย์ศูนย์หรือมันใจคิดก็บ่กล้าว่าออกอยู่เนาะ
ครับ ก็ไม่คิดว่าเลขมันจะออกศูนย์ศูนย์เนาะแม่เนาะ
เออ แม่แม่ก็เลยว่าสาหัสแม่ก็เลยว่าเอาศูนย์ศูนย์นี่
ครับ
แต่นี่มันนี่มือแรงมานี่ต่างประเทศก็มาแตกอีกเด้อมัน
อ๋อครับ
แตกศูนย์ศูนย์น้ำหนักอัน น้ำหนักล้านสาวอยู่เด้อบัดนี้ อืม
ครับ
แตกอีกไหม
โอ
สามสอ้งศูนย์ศูนย์
อ๋อครับแม่
แตกเลขแม่ก็แตกเลย
อ๋อครับ
แตกต่างประเทศอีกเนี่ยน้องนิ้วศูนย์ศูนย์ยังมาแรงอีกดิ
อืมครับครับ
เป็นบ้าเขาบ่หลอกเลข จ้ะหลอกมาไปไอ้ต่างประเทศเนาะเลขไหม
ครับ อืมทำไมมันตรงกันจังเลยเนาะแม่เนาะ
มันมาตรงธรรมดาเด้ก้อนเลขนี่สิออกกับออกศูนย์ศูนย์
อืม
บัดนี้เลขนี้ก็ว่าศูนย์ศูนย์ว่านี่มันแรงอีกอ่ะอีศูนย์ศูนย์ต่างประเทศน่ะ
ครับ ครับ ครับ
สามงวดไปเด้สามเที่ยวเด้น้องนิ้ว
อื
อืมค่ะ
มครับ
อืม แม่ก็บ่คิดว่าสิออกอยู่เนาะ
ครับแม่
แต่นี่พ่อฝันน่ะเราบังคับแม่ซื้อแม่ซื้อแม่อย่างนั้นล่ะเราคันแม่ว่ารู้ว่าแม่ก็เชื่อว่าเราฝันแม่นแม่สิได้ อันนั้นอยู่ดอก
ครับ
แม่ก็สิได้อันหลายบาทอยู่ดอกแม่
อืม
แต่เจียอยู่เด้แต่ว่ามันบ่ดังจังเม็ดบัดนี้ซื้อไปตัวใดแม่ก็ปวดหัวไม่กระจายครึ่งคนละครึ่ง
ครับ
นี่หลีเด้เก้าหนึ่งห้าหนึ่งยังโอ้ยปวดเลยหัวเลยสามเก้าห้าสามตัวยังคนละครึ่งเลยน้องนิ้ว
อืม ครับครับแม่
สิบปีโทรมาเนอะ มานี่แม่เลยตัดสินใจซื้อเลขพ่อคือตัดซื้อแค่สอง หกสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งอ่ะหกหนึ่งสองแนวนี้คิดก็ต้องให้โตลงเนาะ
ครับแม่
ช่วงกลางๆงวดน่ะ อันหัวตองงวดได้หล่ะวันที่สองได้หล่ะแม่ปล่อยน่ะ
อืม ครับครับ
แม่ เขียนลงมานี่เมื่อคืนนี่แม่ก็ ไปหัวบอลโน้ให้แกหนุ่งโทรมาขอเพิ่นอีกกันนะนะ
ครับครับ
สิไปเที่ยวเขาว่าจะเล่าให้โชค ได้บางที รับไปจะกินเงินเด็กไอ้ รัฐบาลไทยอยู่สิแม่ว่า อืม รับไปเล่น เป็นละเมอเป็นแบบจังมาแม่นเลียงจริงโยนเพิ่นโยนเงินลงมาให้เพิ่นฝากไปซื้อเลขน้ำนาตรงนี้
อ๋อครับ
ฝากไปซื้อเลขในโยนเงินลงมาให้แม่ใบห้าร้อยเด้
ครับครับ
แต่ที่ซึ่งใบห้าร้อยนี่งวดมังหัน เอฟ ซี โทรมาจะว่า เอฟ ซี สายใดไม่ว่า แต่ความฝันให้หนูแม่แม่ผู้ดำฝันแปลได้แปลเป็นแปลแม่นพะนะ
อืมครับ
หนูฝันว่าคุณเอาเงินให้หนูใบห้าร้อยพะนะบัดนี้แม่ก็เลยบอกเพิ่นอัดเอาเลยห้าศูนย์ศูนย์พะนะน้องนิ้ว
อ๋อครับครับแม่
บัดนี้แม่นั่นบ่มักบัดนี้อันแม่ผู้ดำบ่มักดอกอัดเอาเสื้อเอาเด้ออยากได้ล้างที่แต่ฝันว่าได้เงินมันได้
ครับ
อันนี้แม่คืนแม่ก็ฝันแบบนี้อีกคือกันได้บัดนี้ฝันว่า
อ๋อ
ไปซื้อเลขบัดนี้เพิ่นก็เอาเงินใบห้าร้อยมาให้แม่แม่น้องนิ้ว
ครับ
อืมเป็นตึก มันนี่แม่เลยว่าเอาเลขอย่างที่นี้หาศูนย์ศูนย์อีกมันว่าแม่นนะอย่างนี้
อืม
แม่ก็เลยว่า เลยว่า เอาศูนย์หาสองก็จะนี้อ่านฝันอยู่ขึ้น
อ๋อ ครับ
เออ ศูนย์หาสองแล้วก็ตามตัวเก้าเงาเก้าสามเก้าหาเนาะ
ครับครับแม่
เออแล้วก็ไอ้หาเก้าหนึ่งนั่นละน้องนิ้ว
อืมครับแม่
อืม หาเก้าหนึ่งตัวอ่อนเก้าหาหนึ่งตัวเก้าแม่เนาะ
ครับครับแม่ใช่ครับ
เออเลขเก้าแม่แม่สิบ่ถิ่มมันสิมาน้ำปนจังซี่นะ
ครับครับแม่
แต่ว่าศูนย์หาศูนย์หาสองนั่นแม่ได้ หลายแล้วกับไอ้ อันหาเก้าหนึ่งเก้าหาหนึ่งมันไม่ได้หลายแบบนี้
ครับครับแม่
อืมแม่ก็ซื้อของรัฐบาลเขาเนาะ
โอ้ครับแม่ครับ
เขาขายอันที่ว่าเขาเปิดบ้านแม่
ครับอันมันเป็นหวยอันสลากครับแม่ <chuckles> ครับของของอันครับ
เออก็นั่นละมันเป็นหวยตลาดเขาก็ไม่ได้เช็คเขาก็ว่า อันสิแจ้งกันกับเจ้ามือเองนั่นละเจ้ามือหวยใจดีนั่นละเออมันเขาบอกน้ำเขา
<chuckles> ครับ ครับใช่ครับแม่ครับ ครับ
เออ เด็กก็โอ้ตอนนี้นะสิได้กว่าเจ้าเลขกันออกอีหลีแม่แม่หาเก้าหนึ่งอะเนาะเก้าหาหนึ่งกันเนาะ
ครับ สาม ให้สามตัวแตกไปเลยเนาะแม่เนาะ
แมนกับศูนย์หาสองนี่มันมีอันนะเนาะโอ้อันเป็นดอกหาเก้าหนึ่งศูนย์หาสองนี่ฉันดอกเลย
อื มครับแม่
อืมไปได้น้องนิ้วบ่เคลื่อนของเขาขายนั่นเนาะ
อันมันไม่เหมือนลอตเตอรี่
เขาขาย
<chuckles> ครับมันไม่ได้เหมือนลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ
แมน เออมันได้หลาย
ครับ
ถ้าเกิดเขาตีกันเขาตีผู้เดียวรีบสามตัวตรงๆนี่เขาอีกจ่ายล้านหนึ่งสินี้
โอ้จ่ายเยอะขนาดนั้นเลยเปล่าแม่
เขามีรางวัลอันนี้อย่างนี้น้องนิ้ว
อ๋อ
เฮาก็ต้องกวาดซื้อแล้วเฮา มีเงินเฮามีทุนน้อยหนึ่งเฮาหากวาดซื้อเฮามักซื้อตัวใดเฮาฝันใดฝันแม่นเฮาเคยฝันถือเฮาก็มันแม่นบ่
อืมครับแม่
ถึงเลขแม่นี่ถ้าหลุดก็คือไปเข้าของพ่อค่ะของแม่พอหลุดก็คือก็คือเข้าตรงๆแม่นบ่น้องนิว
ใช่ครับแม่ครับ
คืองวดอันเก้าเก้าห้าเก้าห้าเฮานั่นล่ะ
ครับครับแม่
อืม เนี่ยมันแม่ก็บ่เสียใจดอกคือว่ามีตัวสำรองอยู่พ่อของพ่อมันเข้า อืม อันนี้ซึ่งเขานะหกนอเรียนนะอย่างในว่ามันสิเป็นเก่าแม่ไม่จะได้เลย
ครับ
อืม
อืมแต่ว่า
เป็นหกสองกัน
ครับแต่ว่าของพ่อนี่ฝันแม่นมาสองงวดแล้วใช่ไหมครับแม่
เราฝันแม่นแล้วแล้วแล้วว่าเราเอาไปสวดมันนี้เราฝันอย่างเดียวเราต้องเอาไปสวดแล้วหวังก็บอก
อ๋อ
อืมคือฟังสวดเอาเลขสวดมันเลขมันแตกเลย
ครับ อ๋อครับ
เนี่ยได้ว่าโอ้สันฝันดีแบบนี้ สวดเอาฟักๆแล้วเดี๋ยวมองซื้อบ่อึดรัฐบาลเขาก็ขายแล้วแต่เนาะ
อืมครับครับ
สิได้อัดเอากันรวยๆรวยๆเลยแม่วางที่ดอกน้องนิ้ว
ครับครับครับแม่
รอความรวยมาจะโดนแล้วแม่วางที่ดอก
<chuckles> ครับ
แม่ก็ดีใจอยู่เด้เพราะว่าพี่ใจขึ้นตลอดเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม นั่นล่ะเฮ็ดให้เฮา
อืม
มีความหวังนะ
ครับแม่
คือก็สิได้หลายมีรางวัลสี่รางวัลพุ่นอืม ตอนนี้เลขกันหาไอ้เก้าหาหนึ่งนี่
ครับ
หาหาเก้าหนึ่งมันไปออกอันท้ายสามตัวได้น้องนิ้วไอ้
อ๋อ
ห้าหกหนึ่งดิ
อ๋อครับแม่ครับ
อืม นี่ เอฟ ซี ถึงเลย
ครับ
เวลาเพิ่นกลับหัวหาเก้าหนึ่งหาหกหนึ่งที่นะ
ครับครับแม่
อืมดีอยู่เด้บอกบอกบอกสามตัว สามชุดเพิ่นสิได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้น้ำน้อยเพิ่นได้ถือตัวท้ายตัวหน้าน้ำเนาะล่ะ
ครับใช่ครับแม่ครับ
เออลอตเตอรี่ไว้เด้อ เอฟ ซี ให้ถือเพิ่นว่าต้องหันมัน หาเก้าหนึ่งมันกลับหัวเป็นหาหกหนึ่งเพิ่นก็ได้อยู่ดอก
อืมครับแม่
เลขท้ายสามตัวดีตัวหน้าตัวหลังตัวหลังน่ะอ่ะ
ครับครับแม่ ครับครับ
บาดนี้ งวดนี้ก็หาเก้าหนึ่งเก้าหาหนึ่งให้
ครับ
เอฟ ซี ไปหาไว้ สามตัวหลังสามตัวหน้านั่นละ
ครับแม่
หวยรัฐบาลน้ำนั่นละ
ครับครับครับแม่
อืมบัดนี้ก็สามเก้าหา
ครับครับสามเก้าห้าครับแม่
เด้อ อืมเอาเอาลงแบบนี้ก็ได้น้องนิ้ว
อืม
ไอ้ หาเก้าหนึ่งมันยังมงง
ครับครับแม่ครับห้าเก้าหนึ่ง
เออมันไปกลับมาเอาบัดนี้จะสามเก้าห้า
ครับสามเก้าห้า
ศูนย์ห้าสอง
ครับศูนย์ห้าสอง
เออขอโทษ เอฟ ซี ให้แม่น้ำแม่เด้อแม่ฝากไว้โปรดเจอว่าบ่เอาเลขพ่อลงมันออกอีหลีในคลิปแม่ก็เว้า
อืม
ค่ะ แต่ว่าแอดมินเอาลงอยู่เด้ค่ะแม่
เออ ที่
ครับลงอยู่ครับแม่หกหนึ่ง
จ้า
เออแม่เบิ่งแต่คลิปแม่นมันสองคลิปเนาะแม่ก็เลยเบิ่งบ่ได้เบิ่งทั่ว
สองครับ ครับครับ
อืม
อืม
เอาทำนี้เนาะล่ะเนาะให้โชคดีให้ถึงดีให้ได้หลายกว่าเก่า
ครับ ครับขออนุญาตถามแม่ก่อนครับผม
อืม ฮะ
อันพ่อฝันหรือยังครับแม่
โอ้ยบ่ทันได้ฝันยังว่า เอออีกจักอัด สามสี่มื้อก่อนเราสิฝันอยู่ดอก
อ๋อครับครับ
เออ
อืมก็คือว่าต
พ่อเราฝันตรงเออ
ครับก็คือว่าตอนนี้มีแต่ความฝันของแม่ใช่ไหมครับ
แม่มีแต่ความฝันแม่บัดนี้พ่อเราบ่ทันฝันกันเราฝันเราบ่ปิดบังดอกเราบอกแม่เปรี้ยวๆโลด
อืมครับครับแม่
เออ เออ
อืมขออนุญาตถามแม่อีกแม่ทวนความฝันอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับแม่ฟังไม่ค่อยทันครับอืม
แล้วบอก
อืม
โอ้ยยังว่าแม่ฝันว่าเพิ่นให้ไปซื้อเลขให้ยังว่าเมื่อคืนเนี่ย
อืม
โอ้
อันพอลางๆนี่ล่ะอืม
ครับ ครับครับ
เห็นวันนี้เพิ่นกลายเป็นเอาเงินมาให้แม่ใบห้าร้อยมีแต่ใบตึกๆๆเนี่ย
อ๋อครับครับ
อันแม่สิว่าศูนย์ศูนย์อีกมันก็มันก็สิเป็นไปบ่ได้หรือสิเป็นไปได้แต่นี้แม่ก็เลยบ่ว่าอยู่นี่
ครับแม่
ค่ะ
อืมแม่ก็เลยคันซั่นก็เอาไปเอาคลิปหน้านี่ค่อยเอาให้แม่ฝันอีกก่อนมันสิหลายโตโพด
อืม ครับครับแม่ครับ
แม่ก็เลยตัดสินใจว่าเอาศูนย์ห้า สองซะให้เพิ่นไป ซื้อศูนย์ห้าไปจังซี่นะมันแม่นว่าศูนย์ศูนย์นะมันสิออกอยู่สี่ศูนย์ศูนย์ก็ได้กันดอก
อืมครับครับแม่
อืม ไปหาร้อยเป็นตึ๊บเป็นตึ๊บไปแล้วก็แม่ฝันว่าได้เงินมันเข้าเล่นแม่เลขแม่น้องนุ
อ๋อ ครับครับแม่
มันฝันดีจังซี่เข้าอีเด้มันใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วนี่เฮาสิได้รวบรวมเงิน
อืม
ไปแห่หอหงให้ปู่ตัว
ครับใช่ครับแม่ครับ
อืม
แล้ว
เจ้าเขาแล้วแล้วก็เจโชคฮอดเจ้าเขาไปแล้วเจ้าเขาแล้วไปแล้ว
ครับ ครับแม่ อืม
ปีใหม่ไปแล้ว
ครับแม่
เนี่ยกลับไปบ้านยังสิเฮงคักมันสิไปจุดธูปขอเรียกเราอีกก็ไปเกี่ยวเขายังสิได้คักโอ้ย
อืม อ๋อ อืมครับแม่ ครับแล้ว
ฝันจังนั้นล่ะล่ะอืม
ครับในในความฝันนี้แม่รู้ไหมครับว่าแม่ซื้อเลขตัวไหนครับแม่
อันแม่ความฝันแม่ก็ซื้อ ศูนย์ศูนย์ห้านี่แล้ว
โอ
อ๋อค้รับ
ค่ะแม่
อืมตอนนี้เพิ่นก็
อืม
โยนลงมาให้แม่ มันจะเป็นตึกเป็นตึกห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เออ
อื ม ครับครับ
แต่ที่ศูนย์ห้าสองนี่เป็นเลขแม่ให้ตามซื่อๆดิ
แล้ว อ๋อแม่ชอบใช่ไหมครับ
อืมมันตรงกันกับที่แม่ตับต้องวันวันที่แล้วกันนะ
อ๋อครับแม่ครับ
อืม นี่ละ
อ๋อครับ
มันเลยสิเป็นเลขหน้าเลขหลังเลยทีนี้ว่าเอาลงเรื่องหน้ามันหลายตัวสำนั่นล่ะ
ครับครับเอาแค่นี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืมแต่มันสิแตกสามเก้าหามันน่ะมันมั่นใจอยู่เด้นี่
ครับครับ ครับครับแม่งวดนี้แหละแม่
คือว่าฝันว่าได้เงินแล้วมันก็เลขถูกแล้วนะ
ครับแม่ครับ
ปู่ดำมันเวียนงวดยาว
ครับ
อาจจะแจกของแม่แล้วของพ่อแจกของหันนะก็มีนะหลานเด้อ
ครับแม่ครับผมขอบคุณแม่มากๆครับ
อืม เออให้โชคดีอ่าอ่า
ครับขอบคุณครับ
เฮงๆปังๆอันนี้ล่ะละ
ครับสาธุครับแม่ครับ ครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
อ่า อ่า อ่า
ผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขต่องวดของคุณแม่ปู่ดำคำหมื่นนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาหกสองนะครับเป็นเลขความฝันของคุณพ่อเนาะรู้สึกว่าจะเข้ามาสองงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้าก็งวดก่อนได้ห้าเก้างวดนี้ก็ได้หกสองนะครับ ก็เสนอเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ คุณแม่ก็ฝันต่องวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ สวัสดีค่ะ